แห่ชมแจกอาหารฟรีให้ประชาชน นายคู่จะทำคู่รักดาราไม่แบ่งเชื้อชาตินี่แหละที่สังคมไทยต้องการ อีกหนึ่งคู่รักที่สวยหล่อเหมาะสมกันมากๆ แถมจิตใจดีทั้งคู่อีกด้วยสำหรับบอยและเจี๊ยบ เราจะเห็นว่าทั้งคู่ช่วยเหลือประชาชนอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อย่างไร ล่าสุดทั้งคู่พากันทำความดีอีกครั้ง แจกอาหารให้ประชาชนฟรีที่หน้าร้าน แปะราดหน้ามหาชน แถวสนามบินน้ำ โดยมีประชาชนต่อแถวรับกันจำนวนมาก โดยหนุ่มบอยโพสต์บอกว่า เนื่องในวันที่ 13 ตุลาคม #ลดกับข้าวบอยเจี๊ยบ ดีใจที่ได้เข้าร่วมแจกอาหารฟรีให้พี่ๆน้องๆคนไทยและต่างชาติในวันนี้ วันนวมินทรมหาราช ซึ่งเป็นปีที่ 7 ของวันสวรรคตรัชกาลที่ 9 ด้วยสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ขอบคุณพี่ปุ๊บปั๊บ ร้านแปะราดหน้ามหาชนที่ชวนเราในครั้งนี้ด้วยครับ แปะราดหน้ามหาชน